วันนี้อากาศดีมากเลยอะเคยมาแล้วรอบนึง รอบนี้ก็เลยมาอีก เพราะว่าชอบ แนะนำว่าไม่ให้กลับค่ำนะคะ จุดที่ทุกคนจะมาในช่วงเย็นๆ เพื่อชมพระอาทิตย์ตก มีอะไรอะภาพวาดอยู่ตามผนังแบบอะไรชิโนโปรตุเกสอะไรประมาณนี้เรียกถูกไหมวะ <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราสองคนก็อยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ พวกเราสองคนก็มานั่งเล่นกันที่หาดไม้ขาว ตรงนี้นะคะก็เห็นใครๆหลายๆคนเขามาถ่ายรูปกับเครื่องบินว่าเขาพูดผิด สำหรับหาดไม้ขาวนะคะ ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะคะ ก็มาถ่ายรูปกับเครื่องบิน ตรงนี้นะคะก็จะมีค่าบริการรถที่จะนำเราเข้ามาจากลานจอดรถคนละ 20 บาทต่อขาค่ะไปกลับก็ 40 บาท แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีอาหารน้ำดื่มผลไม้อะไรอย่างนี้ไว้คอยบริการด้วย ตรงนี้นะคะก็บรรยากาศดีมากๆเลย ตรงนี้นะคะพอเราเข้ามาเขาก็จะมาส่งเราแล้วเราก็จะเดินผ่านร้านอาหารและเครื่องดื่ม ก็จะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เมื่อกี้เหมือนเขาบอกว่าเครื่องบินกำลังมา เดี๋ยวพาไปดูนิดนึงไกลๆ กี่นาทีคะ อ๋อโอเค2 นาที นี่เราก็จะเดินไปเดินไปเดินไป เห็นหรือยัง
ยังไม่เห็นเลยเอ้ยมาแล้ว
ไหนอะขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนิดนึง เราจะพาทุกคนเดินไปดูเครื่องบินมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะรอถ่ายเครื่องบินกัน ดูซิว่ารูปเรามันจะเป็นเหมือนคนอื่นไหม อีก1 นาทีมาแล้วค่ะ สำหรับบรรยากาศที่นี่ก็จะประมาณนี้เลยนี่ ทุกคนก็จะดูจากในอินเทอร์เน็ตว่าเครื่องจะมาแล้ว เราก็จะเตรียมท่า <laughs> แล้วก็เตรียมคนถ่ายมาแล้วทำท่าอะไรดี ตรงนี้มันก็จะไกล หน่อย
I got my peaches out in Georgia. I got my weed from California. I took my chick up to the north, yeah. I got my life right from the source, yeah.
And I see you the way
จุดที่คนส่วนใหญ่เขาถ่ายก็คือตรงนู้นตรงกลางตรงเนินตรงนู้น เพราะว่ามันจะเห็นใต้ท้องเครื่องแล้วมันคือจะลำใหญ่มาก ถ้าเป็นเครื่องบินภายในประเทศก็จะเป็นขนาดกลางๆ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศของถ้าตอนเช้าก็จะมาจากดูไบอะไรอย่างเงี้ยก็จะลำใหญ่มาก เสียงเครื่องคือดังมากบินทีลมแรงมาก
แล้วเมื่อกี้ที่เราไปถ่ายรูปได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เลย คนในพื้นที่แนะนำให้มาในช่วงเช้านะคะ เพราะว่าแสงมันก็จะดี แสงก็ดี
เครื่องเยอะ
เครื่องก็เยอะ ไม่ได้รอนาน ของเรามานี่คือเรามาถึง4 โมงเย็น ลำแรกคือ4 โมง 29 ลำที่2 4 โมง 32 แล้วตอนนี้ ลำที่3 5 โมง 2 นาทีเนี่ย มันก็จะทิ้งห่าง แต่ถ้าตอนเช้ามันก็จะแบบอาจจะ5 นาที 10 นาที แล้วก็ช่วงสายๆ เขาบอกว่ามันคือพีคที่สุดแล้ว เช้ากับสาย บ่ายไม่แนะนำนะคะ
The way I breathe you in, it's the texture of your skin.
I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go.
And I say,
จำไม่ได้ไหม
it's nothing like you.
เราเล่น <laughs>
It's the way you lift me up.
เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นรถกัน ที่นี่นะคะ เขาก็จะทำที่นั่งไว้คอยบริการเรานี่เราเลือกนั่งได้เลย แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะ ตอนนี้เราจะไปขึ้นรถแล้วนี่เราต้องมาขึ้นเพราะว่าเขาจะเป็นคิวอยู่ นั่งรถก็ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณ 2-3 นาที ริมทะเลติดกับป่าไม้ อ๋อสำหรับใครที่จะมาที่นี่นะคะแนะนำว่าห้ามตาม GPS ให้ตามป้ายนะคะ เพราะว่าถ้าตาม GPS ก็คือหลงแน่ๆ ก็คือให้ตามป้ายมาลานจอดรถหาดไม้ขาว แล้วเราก็เอารถยนต์มาจอดตรงนี้ แล้วเราก็ขึ้นรถตรงนั้นที่เขาเป็นคิวไว้ไปข้างในนะคะ ตอนกลับก็นั่งรถนั้นกลับส่วนใครที่เช่ามอเตอร์ไซค์ก็สามารถขับเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ
More and days we save as souvenirs. There's no time, I wanna make more time and give you my whole life. I left my girl, I'm in my local.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เขาลังค่ะที่นี่นะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวของที่ภูเก็ต เราจะพาทุกคนไปดูวิวตอนนี้มันใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วมันยังไม่มืดมากเดี๋ยวพาไปดูตอนนี้ก่อนแล้วเราจองร้านอาหารไว้บนนี้มีร้านอาหารด้วยนะคะ ชื่อว่าทุ่งคาคาเฟ่อย่างเงี้ยเป็นร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ดูดาวบนดินโอ้บรรยากาศดีมากเลย วันนี้อากาศดีมากเลยอะ ดูไฟตรงนั้นมันก็เหมือนดาว ถ้าตอนกลางคืนแล้วมันเห็นแค่ไฟอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะคงเป็นเหมือนเรายืนอยู่ข้างบนแล้วมองลงไปแล้วก็เห็นเป็นดวงดาว เราจองร้านอาหารไว้ทุ่มหนึ่งตอนนี้ใกล้ถึงเวลาละ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนแล้วกันนะ
I took my chick up to the north, yeah. I get my life right from the source, yeah.
You ain't sure yet, but I'm for
ทางเข้าร้านดูลึกลับมากเลย ดูมีอะไร เหมือนเรากำลังจะเดินไปสวนอะเหมือนเราไม่ได้อยู่ทะเล
And days we save as souvenirs. There's no time, I wanna make more time.
อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนแบบเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนเพราะเราจะทานข้าวกันแล้ว อันนี้คือบรรยากาศตอนหัวค่ำซึ่งยังไม่ค่ำมากแล้วร้านเนี้ยบรรยากาศดีมาก เคยมาแล้วรอบนึง รอบนี้ก็เลยมาอีก เพราะว่าชอบอาหารก็อร่อย บรรยากาศก็ดีนี่ดูดิ ดีมากเลยแล้วเราสั่งอาหารกันก่อน ตอนนี้อาหารและเครื่องดื่มของเราก็มาเสิร์ฟทั้งหมดแล้ว คือร้านนี้เสิร์ฟเร็วมาก เรามาทั้งหมดอะได้ภายใน 10 นาที ทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหาร 3 อย่าง อยู่ข้างหลังก็สวยขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งดึกยิ่งสวย จริงๆนะดูดิบรรยากาศโคตรดีเลย สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 2 ของเราจากภูเก็ตเฮ้ยเครื่องดื่มมาแล้ว นี่เมื่อกี้เราสั่งนมสดคาราเมลไป อันนี้คือแก้วละ 25 บาท ตอนนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ออกมาทานอาหารเช้าที่ร้านบางเจี้ยมติ่มซำค่ะ ที่นี่ก็จะมีพวกข้าวต้มอาหารนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มีติ่มซำ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเลือกติ่มซำกัน นี่เขาบอกว่ากรุณาสวมถุงมือแล้วก็แมสก่อนเลือกติ่มซำด้วย ติ่มซำทุกเข่งราคา 25 บาทนี่ก็คือทั้งตู้เลย ร้อนๆนี่ติ่มซำนึ่งสด อาหารและเครื่องดื่มของเรามาแล้วนี่คือข้าวต้มที่เราสั่งไปแล้วก็มีติ่มซำที่เราไปเลือกแล้วเขาก็เอาไปนึ่งแล้วก็เอามาเสิร์ฟหน้าตาน่าทานมากเลย อร่อยอ่ะแค่ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มก็ยังอร่อยเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แหลมกระทิงนะคะ นี่เรามาชมพระอาทิตย์ตก แต่ว่าวันนี้อากาศเมฆค่อนข้างเยอะมันก็เลยมองไม่เห็นพระอาทิตย์แหละ จริงๆถ้าสมมติว่าเมฆไม่เยอะเราจะเห็นพระอาทิตย์ตกตรงนี้ แล้วมันก็จะตัดกับขอบทะเลสวยมากๆเลย สำหรับใครที่จะมาตรงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเดินยากยากมากๆ แล้วก็อันตราย เพราะว่ามันเป็นหน้าผาเป็นหิน แนะนำว่าไม่ให้กลับค่ำนะคะ รองเท้าก็แนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ เพราะว่ามันเดินยากจะได้เดินง่ายๆ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็มาพักทานข้าวกันอยู่ที่ร้านอิ่มหมีพีมันค่ะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านอาหารพื้นเมืองของภูเก็ตนี่เราก็สั่งหมูฮ้องมาใครที่มาเที่ยวภูเก็ตนะคะ ก็แนะนำให้ลองชิมดูนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ร้านนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้ๆย่านเมืองเก่า เดี๋ยวเราทานข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ ไปเดินเล่นชมบรรยากาศตอนกลางวันที่ย่านเมืองเก่ากันค่ะ ตอนนี้เราสองคนก็มาที่ย่านเมืองเก่าแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น จุดที่ใครหลาย ๆ คนมาเที่ยวที่ภูเก็ตแล้วก็จะมาถ่ายรูปมาเดินเล่นที่นี่ มันจะมีอะไรอะภาพวาดอยู่ตามผนังหรือตึกแบบอะไรชิโนโปรตุเกสอะไรประมาณนี้เรียกถูกไหมวะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นวันเวย์เวลาเข้ามาเราก็ต้องดูดีๆ ตอนนี้เราจะมาถ่ายภาพที่นี่กันนี่ต้องระวังรถหน่อยเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะ เราต้องดูสัญญาณไฟด้วยนะก่อนจะถ่ายว่าเราจะเดินไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบรรยากาศคนมาถ่ายรูปเต็งอยู่ตรงโน้นเขาจะเดินผ่านตรงนี้เต็งกดถ่ายให้หน่อยนะ อันตรายมาก เราเปลี่ยนมุมดีกว่าเดี๋ยวเราถ่ายแบบที่มันไม่อันตรายขนาดนี้ดีกว่าโอเคปะ
Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday.
Everything gonna be alright. Go and raise a glass and say, yeah.
Here's to the ones that we got.
ตอนนี้นะคะเราสองคนก็มาอยู่กันที่แหลมพรหมเทพแล้ว ที่นี่จริงๆเขาเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดิน แต่ว่าเรามีแผนจะชมพระอาทิตย์ตกดินที่โรงแรมของเรา เราก็เลยพามาเที่ยวที่แหลมพรหมเทพในตอนกลางวันค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกัน
I might lose my mind, waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down.
โห ตรงนี้คือเป็นจุดที่ไม่ได้ชมแค่พระอาทิตย์ตกอย่างเดียว สามารถมาดูชายหาดต่างๆได้ด้วย ว้าว
โอ้
เหมือนมันไม่มีขอบโลกเหรอ ไม่รู้ดิ มองไปมันสวย มันสวยมาก นี่ ถ้าตอนเย็นเขาก็จะนั่งตั้งแต่ตรงนี้นี่แหละเนี่ย ตรงเนี้ยที่เขาทำไว้ ยาวลงไปถึง ถ้าอยากได้อีกบรรยากาศก็ต้องเดินลงไปข้างล่างตรงนู้น
To not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my bed.
นี่ตรงนี้ก็คือจุดที่ทุกคนจะมาในช่วงเย็นๆเพื่อชมพระอาทิตย์ตก จริงๆถ้าเรามาตอนเย็นคนน่าจะเยอะกว่านี้ แต่ว่าตอนที่เรามาตอนนี้ก็คือช่วงเที่ยงเลย แต่คนก็มีบ้างเยอะแยะนิดหน่อย
สรุปแย่ๆเลยนิดหน่อย
<laughs> ถ้ามาแล้วก็สามารถเลือกที่นั่งได้ตามใจชอบเลย ได้ทั้งโซนข้างล่างข้างบนอะไรเงี้ย ถ้าไม่อยากเดินไกลก็นั่งตรงนี้อะไรเงี้ย เนี่ยบรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่าดีนะ ตอนเที่ยงก็จริงแต่พอเราอยู่ในร่มแล้วลมมันก็ เย็น
Where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never.
Welcome ยะนุ้ยบีตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดยะนุ้ยนะคะ ตรงนี้นะคะก็อยู่ไม่ห่างจากแหลมพรหมเทพเลยประมาณ 700 เมตร แล้วขับรถลงมาแค่ 2 นาที เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปข้างใน ตรงนี้มันเป็นหาดที่ไม่ได้ลึกมาก แล้วก็มีชายหาดสามารถลงไปเล่นน้ำได้ นี่ก็จะมีรถจอดเต็มไปหมดเลย แล้วตรงนี้เหมือนมันจะมีกิจกรรมต่างๆด้วย นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมานั่งพักผ่อน แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะมีพวกบาร์ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะมีเรือให้เช่าไปพายอะไรแบบนี้ นี่เรือคายักชั่วโมงละ 100 บาทต่อคน snorkeling เอาไปดำดูปะการังคนละ 100 บาท อันนี้ไม่น่าจะจำกัดเวลานะ SUP board 300 บาทต่อ 1 ชั่วโมง ก็จะมี 3 กิจกรรมหลักๆ ก็จะมี snorkeling ดำดูปะการัง คายัก แล้วก็ SUP board มานั่งเล่นได้ชิลๆ ก็ถือว่าดีมากเลย ตรงนี้เหมือนมันมีเรือที่เราจอดตอนเมื่อวานเราเห็นจากแหลมกระทิง นี่แหลมกระทิงตรงนั้นเอง วันนั้นเราเดินแหลมกระทิงใช่ไหม เราเดินจากตึกนั้นอะตึกที่มันหันหน้าออกมา แล้วเราก็เดินลัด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 ไปลงหาด แล้วเราก็เดินเห็นหินตรงนั้นไหม หินตรงนั้นแล้วเราก็เดินขึ้นบนภูเขา ไกลมากและเหนื่อยมาก ตรงนั้นมันคืออะไรก็ไม่รู้ มีคนขึ้นไปนั่งข้างบนอะไรอย่างนี้โหที่นี่ก็บรรยากาศดีมากๆเลย ถึงจะเป็นหาดเล็กๆ แต่ว่าก็มีกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะนั่นตรงนั้นเขาดำดูปะการัง เราก็เช่าได้เลยปะการังน้ำตื้นขนาดนี้ น่าจะสวยมากเลย หาดกับภูเขาแล้วข้างบนก็มีกังหันลม ข้างบนเหมือนมันจะเป็นจุดชมวิวของที่นี่นะคะ จุดชมวิวกังหันลม ตรงนั้นเป็นบรรยากาศบาร์ร้านอาหารนู่นนี่นั่น ติดหาดเลย เดี๋ยวเราจะไปไหนดี ไปจุดชมวิวเหรอ ไปไหม งั้นเดี๋ยวเราจะออกจากหาดยะนุ้ยแล้วลองขับรถขึ้นไปจุดชมวิวอ่ะ มา ดูน้อง บอกบอกบอก น่ารักจัง ดูดิน้องมาเที่ยว ทำรถสำหรับน้องเลยเฉพาะเลยนะ ดูตัวเต็มหมดแล้วต้องขยายกรงแล้ว <laughs> น่ารักจัง ตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดชมวิวกังหันลมแล้วนะคะ มีกังหัน1อันถ้วน ก็ขึ้นมาไม่ไกลใช้เวลาแค่1นาทีเราขึ้นมาแบบประมาณ1กิโล แล้วเราก็เลี้ยวเข้ามาแค่ นี้ นี่ จุดชมวิวจากที่เราจอดรถเลย ตรงนั้นดูใน Google Map มันบอกว่าเกาะมัน ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหม ตรงนี้ก็จะเป็นวิวประมาณนี้ ก็จะมีเรือ ข้างบนมีศาลาให้นักท่องเที่ยวไปนั่งชมวิวได้ตรงนั้น แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไปเราอาศัยต้นไม้ก็พอ
ตอนเย็นดูพระอาทิตย์ตกได้นะตรงนั้นนะ
ได้ ก็มุมเดียวกันกับแหลมพรหมเทพแล้วก็แหลมกระทิงเลย เพราะว่าตรงนี้อยู่ระหว่างทางจากแหลมพรหมเทพไปยังแหลมกระทิงอยู่ตรงกลาง ดูน้องหมาดิ ที่นี่เขาพาหมามาเดินเล่นที่ชายหาดเยอะมาก เราเจอแบบทุกวันเลย น่ารักดูร้อนร้อนร้อนกินน้ำไหม อู้ตัวร้อนหมดเลยกินน้ำไหม มาหลบแดดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาแล้วไปละเจ้าของไปละ โอ้โห
I do the same.
Thing I told you that I never would.
I told you I changed.
Even when I knew I never could.
I know that I can.
หลังจากที่เราสองคนไปขับรถเล่นแล้วก็แวะหาดนู่นนี่นั่นจนเหนื่อยเราก็เลยหาร้านเครื่องดื่มเพื่อขึ้นมานั่งพักนะคะ
Find no.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Three Monkey Restaurant ค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเขาก็จะแบ่งเป็นโซนไปเลย ตอนนี้เราก็นั่งชมวิว มองไปก็จะเห็นเป็นวิวภูเก็ตวิวเมืองภูเก็ต ร้านนี้ก็อยู่ระหว่างทางที่เรากำลังจะกลับเข้าเมืองพอดีบรรยากาศร้านที่นี่นะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารแบบสวนอะปกติถ้าเรามาทะเลก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารริมทะเล แต่ว่าร้านนี้ก็จะพิเศษหน่อยก็คือตรงที่เขาทำเป็นแบบสวนเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยนี่ดีไซน์เขาข้างหลังสวยมากเลยอากาศก็ดี เพราะว่ามันอยู่สูงแล้วลมมันเย็นมากเลย หายเหนื่อยเลยเนี่ย เดี๋ยวเรารอเครื่องดื่มเมื่อกี้เพิ่งสั่งเครื่องดื่มไป
เหมาะกับการนั่งพักเหนื่อยตอนบ่าย
ตอนไหนก็ได้ ตอนเย็นก็ได้ จริงๆเขาเคยมาร้านนี้แล้ว แต่ว่าเหมือนเขาทำใหม่เยอะเลย เขามีโซนอาหารที่เป็นเหมือนจะเรียกอะไรดีอะแก้วตรงนั้นนะลูกแก้ว กระโจมแก้ว อะไรประมาณนั้น เอาไว้ดินเนอร์ น่าจะบรรยากาศดีมากเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟ ก็จะมีโซนตรงนี้เหมือนแบบ รังนกเหรอ ใช่ไหม แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นเปตาข่าย ตรงนี้นะคะก็คือบรรยากาศจากสระว่ายน้ำที่พักของเรา นี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่พักที่นี่ก็จะออกมาเล่นน้ำเพื่อรอชมบรรยากาศ นี้เลยค่ะ
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I did the worst.
ตอนนี้นะคะเราก็มาทานข้าวเย็นที่ร้านอาหารปันไตก็อยู่ใกล้ๆที่พักเลย ประมาณโลเดียวหลังจากที่เราไปเล่นน้ำก็เริ่มหิวแล้วก็มาหานั่งทานข้าวริมทะเลร้านนี้ก็จะเป็นวิวทะเลนะคะนี่จริงๆ ถ้าเรามาตอนหัวค่ำเราก็จะเห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกที่นี่
Heart no one else can. Let me show you love, oh no pretend. I'll be right here, baby, you know I sing.
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะเดินทางกลับจากจังหวัดภูเก็ตแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาทานข้าวเช้ากันที่ร้านเดิมเมื่อคืนเลยค่ะ นี่บรรยากาศร้านในตอนกลางวันก็คือวิวทะเลสวยมากๆเลยสำหรับทริปนี้นะคะ เราสองคนก็จะเน้นไปที่กินซะมากกว่า เราจะไม่ได้ออกทริปทะเลนะคะ เพราะว่าจริงๆเราสองคนเคยมาเที่ยวจังหวัดนี้แล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นก็คือเราออกทริปทะเลไปแล้วอะไรเงี้ย ครั้งนี้เป็นรอบที่2เราก็เลยอยากเที่ยวในเกาะภูเก็ต เราก็เลยจะเป็นแบบขับรถเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ประมาณนี้มากกว่า เราก็ประทับใจทุกอย่างเลยตั้งแต่ลงเครื่องมาอย่างเงี้ยเราก็ได้ประทับใจผู้คนอะไรเงี้ยการบริการอะไรเงี้ยเราไปที่ไหนเราก็รู้สึกดีหมดเลย เราชอบจังหวัดนี้มาก เรามากี่ครั้งเราก็ได้ความรู้สึกเดิมก็คือ เรารู้สึกดีกับจังหวัดนี้มากเลย ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะคะ ก็แนะนำเพราะว่าไปที่ไหนก็สวยคนภูเก็ตก็น่ารักมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
But I hope you see my worth.
'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.